ผมเชื่อพันเปอร์เซ็นต์
ว่า
ว่าดีลนี้จบกันไปนานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาคุยกันเย็นวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมวันที่นายกอิงพ้นตำแหน่ง
อ่าถ้าคุณอ่าคุณคิดว่าจบกันไปแล้วเพราะอะไร
ใช่ครับ เอ้าผมเห็น พี่ยุทธครับผมดูรายการพี่ยุทธถ้าอยู่บ้านผมเป็นแฟน
<laughs>
วันที่
คุณเท้งมา
วันที่สองกรกฎาคมหัวหน้าเท้งนั่งตรงนี้พี่ยุทธนั่งตรงนั้น
เออ เออ
หัวหน้าเท้งพูดเนี่ยใครย้อนไปดูคลิปวันนั้นเถอะ
อืม
คนฟังการเมืองออกก็ชี้ได้เลยว่าเขาเตรียมโหวตคุณอนุทิน แล้ววันที่สามกรกฎาคมผมเป็นคนแรกที่โพสต์เฟซบุ๊ก
เออ
ทัก ว่าไอ้แบบนี้ก็แสดงว่าพรรคประชาชนจะโหวตพรรคภูมิใจไทยแล้วนี่ให้คุณอนุทินเป็นนายก
อืม อืม
ผมก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืมทัวร์ลง
มาสารพัด
อืม
ปรากฏว่าวันที่สี่กรกฎาคม
เออ
คุณศักดาวิเชียรศิลป์ตอนนั้นแกเป็นสสพรรคเพื่อไทย
เออ
ยังไม่หือไม่อือนะครับ
เออ
ว่านายกอิงจะถูกปลดว่าจะมีดีลอะไรไม่มี
อืม
แกเอาลูกสาวเนี่ยไปสมัครสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
อืม
ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคม
อืม
ถามว่าทำไมต้องไปสมัครวันที่สี่
อืม
ก็เพราะกฎหมายเขาเขียนว่าถ้ามีการเลือกตั้งอย่างเลือกตั้งซ่อมเนี่ย ผู้สมัครจะต้องเป็นสมาชิกพรรคไม่ต่ำกว่าเก้าสิบวันนับถึงวันเลือกตั้ง
อืม
แกก็เลยเอาไปสมัครไว้ก่อนเลย
อ่าเดี๋ยวลูกสาวแกจะลงแทนแกเนี่ย
นี่ลงแล้วได้เบอร์แล้ว
อืม
ที่เมืองกาญจนบุรีใช่ไหมฮะ
อืม
ทีนี้พอนับจากวันที่สี่กรกฎาคม
คือคุณศักดาก็มีความจริงๆคือเอาการเอาลูกไปสมัครภูมิใจไทย โดยไม่มีเขามีแรงของตัวเองจะเป็นงูเห่าไปเนี่ย
ครับ
ก็เห็นชัดเจนคุณตั้งข้อที่สอง
เห็นเท่านี้ก็ร้องจุกกรูได้แล้ว
เออ
ว่าเขาคุยกันจบแล้วครับ
เออ
แล้วพอวันโหวตนายกรัฐมนตรี
เออ
นะครับ
ไม่ใช่วันโหวตวันนายกโดน
อ่าโทษโทษอ่าวันวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
วันนายกโดนสอยอ่า
อ่า เช้าวันนั้นน่ะ
ไม่เช้าผมผมเห็นคุณเขียนคุณสุชาติใช่ไหม
ใช่
บายบาย
ไม่คุณสุชาติเข้าไปที่พรรคภูมิใจไทยอ่ะ
เข้าไปบาย
ก็ได้บ่ายก็บ่ายแต่แกเป็นรัฐมนตรีของรัฐบาลนี้อยู่นะ
เออแต่ ใช่
แกเข้าไปปรากฏตัวที่พรรคภูมิใจไทยทั้งทั้งที่ครม.ส่วนใหญ่อยู่ทำเนียบรัฐบาล
อืม อืม
ผมก็อยู่ด้วยวันนั้นไปให้กำลังใจนายกอิง
อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วพอพ้นจากตำแหน่ง นายกอิง เดินทางจากทำเนียบมาที่พรรคผมก็มาด้วยกัน
อืม
ผมก็ แอบส่งสัญญาณก็แล้วกันเพราะว่าเซนส์ผมเนี่ยมันบอกอะไรบางอย่าง ผมก็ให้คนแอบสังเกตโทษนะครับไม่ใช่ว่าจะยังไงกับท่านดรนฤมล
อืม
ว่าเดี๋ยวพรรคร่วม เขาจะไปกินข้าวแล้วก็แถลงกันที่โรงแรมปรินเซส
ใช่
ดรนฤมลเนาะไปทางเดียวกันไหม
เออ
ได้รับรายงาน รองจุกกรูได้อีกเหมือนกัน
เลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง
ไปเลยครับ <laughs> แล้วก็
ไม่แถลง
ไม่มาอีกไม่มาอีกเลย
แล้วไปแถลงคือวันนั้นจับกับภูมิใจไทย
ครับพี่ยุทธครับผมไม่ใช่จินตนาการหรือพูดให้เสียหายแต่ ผมว่า มันจบตั้งแต่อย่างช้าก็ต้นเดือนกรกฎาคมที่คุณเท้งมาพูดนั่นแหละครับว่าเขาจะจับมือกัน
คุณทักษิณเป็นยังไงบ้างเกิดการหักหลัง
อืมท่านก็
พรรคกล้าทำชัดเจนว่าไม่เลี้ยวตามคนอื่นไปแถลง
ครับ
เลี้ยวกลับไปพรรค เห็นคุณทักษิณเข้าพรรคโทรศัพท์งุนๆเลยคืนนั้นเย็นนั้น
คือณนาทีนั้นท่านยังคิดว่ามันยังคุยกันได้
อืม
นะกับพรรคกล้าธรรมกับพรรคต่างๆทั้งหลาย
อืมอืม
บอกว่าเฮ้ยมา จับมือกันโน่นนั่นนี่
อืม
นะครับแต่ว่า พวกเราเนี่ย คือวันนั้นเนี่ยหลายคนในพรรคที่เรานั่งวิเคราะห์กันนะครับหนึ่งคือคือกล้าทำไปแล้วคุณสุชาติเนี่ยชัดยิ่งกว่าชัดเพราะไปตั้งแต่บ่าย
อืม อืม
สอง หลายคนเราเชื่อตรงกันนะครับว่าส้มกับน้ำเงินจับมือกันแล้ว ครับ
อืมอืม
เชื่อตั้งแต่คืนนั้นครับ
แล้วคุณทักษิณทำไมไม่บอกคุณธนาธรหรือบอกคุณณัฐพงษ์ไปว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้
อ๋อผมไม่ทราบผมไม่อยู่ในตอนที่เขาคุยกัน
เขาคุยไหม
ไม่ไม่รู้ว่ามีประเด็นนี้หรือเปล่าผมไม่ทราบ
อืมอืม
ครับแต่ว่าอย่างที่บอกอะ หมากตานั้นเนี่ยเขาเซตกันไว้ แล้วเพื่อไทยก็ต้องเดินในตาที่เขาเตรียมนะครับ
อืม
จะเดินยังไงฮะจะเดินไปบอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับ เอ็ม โอ เอ แล้วเราไม่สนใจจะคุยกับใครก็จะกลายเป็นว่าเพื่อไทยเนี่ยบีบให้ประชาชนต้องยกมือให้ภูมิใจไทย
อืม อืม
ซึ่งมันปล่อยเป็นแบบนั้นไม่ได้
เพราะฉะนั้นหน้าเสือตอนนั้นก็ต้องเล่นแบบนี้
ใช่ครับ
ต้องต้องต้องเดินเกมแบบนี้
ครับ
คือพยายามจะเสนอแต่รู้อยู่แล้วว่าเขาจบแล้ว
ครับ
รู้จริงเหรอ
จริง
คุณภูมิธรรม
รู้
คุณสรวงศ์
พี่หมอ พี่หมอพรหมินทร์ผมอ่าท่านรองรู้หลายคนคุยกันครับหนิมเหนิมรู้ฮะ
ไม่แล้วไปที่พรรคเขาคุณจำได้ไหม
ครับ
ไปที่พรรคเขาตอนแรกคุณภูมิธรรมติดประชุมกตรเอาเดี๋ยวก็หาว่าแกนนำไม่ไปผมลาประชุมกตรไปด้วยตัวเองก็ได้
ครับ
ตอนนั้นรู้แล้วว่าเขาไม่เลือกคุณ
ครับ
แล้วไปทำไม
จะตามหานางให้สุดหนทางคนเดินครับ ก็ไปกันให้ถึงที่สุด
แต่แฉเขาก็ไม่ได้อีก
ก็ไปแฉเขาทำไมล่ะครับก็ในเมื่อเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเดี๋ยวคนก็เห็นเอง